สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะพาแม่รวยๆไปหา
เร็วเร็วเร็ว
แฟนหากิ๊กนะครับไปไปไป ย่างไปย่างไปอย่าเฝ้าไป รถจะเหยียบหัวโอ้ <laughs> ไปเร็วแต่ละ <laughs> ไปไปนั่นแหละไปทางนั้นแหละถูกต้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปย่างมา มามามาจะตื่นลิงสองสามตัวนี่แหละ
เฮ้ยสอง
เอาเอาเรื่อยๆมา มามามาเรื่อยๆ เอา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  เรื่อยๆมา เอาแม่เอาแม่
มามามาเร็วเร็วเร็ว
มามามา มันได้กินขี้หมาครับเพื่อนๆครับ มามาเรื่อยๆมาแล้วมาแล้วมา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 จะเสียเวลาไปหาพระไปหาผู้เบา
ไอ้ปุ๊บ เอาอย่างนะที่พวกคุยกับขี่รถผ่านไปแล้วก็เนียมเขา
ไปแล้วไปแล้ว
วิ่ง
ไปแล้วครับบอกว่าไปหาผู้เบาอย่างไวเลย ไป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 
ไปเลยเรื่อยๆ
มามามา การทับหมูของฟาร์มเรานี่ทับแบบง่ายๆสบายๆครับ แต่เมื่อไหร่มันจะถึงคอกผู้บ่าวโว้ มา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 
รวยๆมามามา
ออกเลาะพื้นที่เรื่อยๆมามา
มามามาเร็วเร็วเร็ว
คนนั้นไปหาเบิ้งเพิ่นแง่ไข่มดแดงเด้อ เพิ่นสิล่ม <laughs> พาหมูไปหาผู้บ่าวยาย
แล้วก็พาลูกไป พาลูก
<laughs> สำบายบ่
พาลูกไปหาผู้สาวพร้อม
<laughs> ผู้บ่าวอยู่ทั้ง ครับ
มาถึงผู้บอเรียน
อยู่ผู้บ่าวอยู่หน้าวัดผู้สาวอยู่หลังวัด <laughs>
อย่าไปทางนะ
อ่าตอนนี้แม่รวยๆรู้จักว่ากินบ้านผู้บ่าวอยู่ทางไหนครับเพื่อนๆครับ
โยน
อ่ากำลังดมหากินผู้บ่าวแกะรอยผู้บ่าวอยู่ตอนนี้
มันได้
อ่า ไปแล้วครับกำลังดัง จมูกติดดินไปแล้วพุ่น เราตอนนี้เราจะตามไปดูว่าแม่รวยๆจะไปถูกคอกผู้บ่าวไหมครับ ไปไปไปเอ้า <laughs> มาตกใจลิงอีก
เราเหมือนนักเรียน ยุคเก้าศูนย์เลยเนาะแบบว่ากำลังจะไปค่ะ
โอ้ไปถูกทางครับเพื่อนๆครับ รู้จักอีกต่างหากไปโดดน้ำบ่อเขาเด้อ ไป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 ถูกต้องแล้วไปเรื่อยๆไป ไปไปไป แม่รวยๆรู้จักทางดีครับเพื่อนๆครับ ตามกลิ่นมา เขาจะรู้จักกลิ่นเพราะกลิ่นมันจะลอยไปในอากาศ
กินหนึ่งไหนก็ไม่ได้กินหนึ่งเลย
เมื่อหมูตัวผู้มันได้ เห็นตัวเมียหรือตัวเมียมีปฏิกิริยาแบบ พร้อมผสมพันธุ์เนี่ย ตัวผู้มันจะปล่อยฮอร์โมนเพศ กลิ่นแรงมันจะเขาจะได้กลิ่นกันเองครับ
กินหนึ่งได้บอกค่ะ
ไปไป ตอนนี้ฟาร์มของเราเนี่ย เอา ตกใจนกมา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  มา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 เรื่อยๆมามา มามา ตกใจนกกระยางขาวครับเพื่อนๆครับหมูป่าไม่เคยเห็นนกกระยางขาว แวะอาบน้ำสปาอยู่ข้างทางอีกต่างหากไปไป มามา
เรื่องนกอ่ะ อย่างไก่งวง
ตอนแม่รวยๆแวะสปาข้างทางไม่ได้ถ่ายให้ดูโทรศัพท์มาช้าไปหน่อย อ่ะเลี้ยวรวยเลี้ยวซ้าย มามาโอ้รู้จักเลี้ยวซ้ายอีกต่างหากครับเพื่อนๆครับ มามามา
อันนี้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
มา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 เอา อันนั้นมันบ้านล่างมามามา มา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 เร็วเร็วเร็ว
ตาย
มาตอนนี้กำลังจะถึงคอนโดของผู้บ่าวแล้วครับเพื่อนๆครับ
เราเรียน
มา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  มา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  มาเร็วๆ ตอนนี้มาถึงคอนโดผู้บ่าวแล้วครับเพื่อนๆครับ ผู้บ่าวกับแฟนสาวกำลังอยู่ด้วยกัน ผู้บ่าวตัวเบ้อเร่อเลยบักเอฟเลยครับ มาเรื่อยๆ มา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  เอาไปแล้ว เรื่อยๆมันไม่ได้เคยได้ยินเสียงไก่งวงเรื่อยๆมา มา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  มามามา ย่างมาพี่ไหมล่ะสัวเย็น มามาเรื่อยๆ มา มา คนนั่นมาเดินมา เดี๋ยวมันก็มาแล้วคนพามาเนี่ย มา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  สอนรามสอนรามพาผู้สาวมาหาสอนหนุ่มสอนรามบ่าวสอนราม ได้กินผู้สาวมามามาเลยเลย ถอยถอย บ่าวสอนรามลุกขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆครับตอนนี้ บาสวิดีโอเราห้านาทีกว่าแล้วเด้อนี่ กว่าจะ ได้ featuring กันนี่มันจะยาวอยู่เด้อ <laughs> มามาเรื่อยๆมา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  รวยๆกำลังทำท่าทางกำลังเล่นตัวอยู่ครับเพื่อนๆครับตอนนี้
เล่นค่ะอัพค่าตัวนะ
จะ ให้รวยๆเดี๋ยวจะเปิดคอกไงเนาะจับโยนเข้าไปบ่ ไปรวยๆเนี่ยเขาให้เวลาเขาได้จีบกันสักหน่อยเนาะ ให้เวลาเขาได้จีบกัน ให้เขา รู้สึกปิ๊งกันก่อนแล้วค่อยจับโยนเข้าไป ไม่ตายดอก เลยรวยเลยรวย เลยรวยมามา เลยรวย มามามาเลยรวย กำลังลีลาอยู่ถ้าจับโยนเข้าไปนี่ก็ เรียบร้อยแล้วแหละ ไม่เคยเห็นหมูบ้านบ่ แล้วเขาจีบกำลังจีบกันอยู่ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ ให้เขาได้จีบกัน ให้คู่รักเขาได้จีบกันก่อน เขา จะสื่อสารกันเองเขามีความต้องการเขา อะไรเขาจะสื่อสารกันเอง <laughs> นี่เดี๋ยวแรกขี้แตกเลย เดี๋ยวแรกขี้แตก อ้าวผู้บ่าว ปล่อยฮอร์โมนแล้วครับเพื่อนๆครับกลิ่นคุ้งกระจายไปแล้ว เนี่ยถ้าให้สัญญาณ ขบ ฟันกรามแบบนี้แสดงว่ามี เขาเริ่มปิ๊งแล้วครับเพื่อนๆครับถ้าเขามีการฝนเกี่ยวฝนอะไร ธรรมชาติของหมูป่า เนี่ยโอ้โหโอ้โหลองเคี่ยวกัดเหล็กนั่นน่ะ เดี๋ยวเคี่ยวตันหัก เอาถ้าโยนเข้าไปมันก็นั่นแล้วแหละ อาการแบบนี้แหละ
ป่าอันนั้นมันน่ากลัวจัง
มันตัวใหญ่ของแท้ มันเป็นญาติกับแมมมอสตัวเนี้ย สอนราม สอนรามแกไป แกมี ญาติเป็นแมมมอส เป็นตัวใหญ่สูงมากครับเพื่อนๆครับ ตัวเกือบถึงหน้าอกผมนะครับ ยาวมากกว่าวาหนึ่ง เขี้ยวใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆครับเขี้ยวยาวมากเลย ไอ้หนุ่มสอนรามเรา เดี๋ยวมันก็มา เขี้ยวอย่างยาวเลยนะครับเพื่อนๆครับ บ่าวสอนราม